คุณพร้อมที่จะประสบการณ์กับอนาคตของระบบปฏิบัติการบนมือถือหรือไม่ OnePlus กำลังทำการก้าวกระโดดใหญ่ เข้าสู่ยุค AI ด้วย OxygenOS 16 ซึ่งไม่ใช่แค่การอัปเดตธรรมดาแต่เป็นการปฏิวัติที่จะเปลี่ยนแปลงวิธีการใช้สมาร์ทโฟนของคุณอย่างสิ้นเชิงแต่ คุณคิดว่าฟีเจอร์ AI ที่ฉลาดขึ้นและการเชื่อมต่อกับ Apple Watch จะเป็นเพียงแค่ก้าวแรกของการเปลี่ยนแปลงนี้หรือไม่ OnePlus ได้เปิดตัว OxygenOS 16 ซึ่งพัฒนาบน Android 16 ด้วยจุดมุ่งหมายที่ชัดเจน ยกระดับประสบการณ์การใช้งานของผู้ใช้ผ่านเทคโนโลยี AI ที่ฉลาดขึ้น การปรับปรุง ประสิทธิภาพระบบ และการเชื่อมต่อที่ไร้รอยต่อระหว่างอุปกรณ์ต่างๆ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือการเพิ่มการรองรับ Apple Watch ซึ่งเป็นข้อมูลที่น่าประหลาดใจสำหรับแบรนด์ที่มีชื่อเสียงในการทำงานร่วมกับ Android เป็นหลัก อะไรใหม่ใน OxygenOS 16 ที่คุณต้องรู้ AI ที่ฉลาดขึ้นชีวิตง่ายขึ้น OxygenOS 16 ได้รวม Gemini กับ Mind Space ซึ่งช่วยให้คุณสามารถสั่งให้ AI ค้นหาเนื้อหาหรือสร้างแผนการเดินทางได้อย่างสะดวก นอกจากนี้ยังมี AI Writer ที่ช่วยร่างข้อความและ AI Recorder ที่สามารถบันทึกการประชุมพร้อมถอดเสียงอัตโนมัติ ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการบันทึกข้อมูลอย่างรวดเร็วแต่ คุณคิดว่าการใช้ AI ในชีวิตประจำวันจะทำให้เราเสียความสามารถในการทำงานด้วยตัวเองหรือไม่ UI ที่ลื่นไหลและส่วนตัว Parallel Processing ช่วยให้ระบบทำงานได้ราบรื่นยิ่งขึ้น ในขณะที่หน้าจอล็อก และหน้าจอหลักได้รับการปรับปรุงให้สามารถปรับแต่งได้มากขึ้น ซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับผู้ที่ต้องการระบบที่สะท้อนตัวตนของตนเอง แต่คุณคิดว่าการปรับแต่ง UI ที่มากเกินไปจะทำให้ระบบเกิดความยุ่งยากหรือไม่ การเชื่อมต่อที่ไร้รอยต่อ OnePlus มุ่งมั่นที่จะทำให้การแชร์ข้อมูลระหว่างอุปกรณ์ต่างๆ เป็นเรื่องง่ายขึ้น รวมถึงการเพิ่มการรองรับ Apple Watch ซึ่งเป็นข้อมูลที่น่าตื่นเต้นแต่คุณคิดว่าการเชื่อมต่อกับ Apple Watch จะเป็นเพียงแค่ก้าวแรกของการผสานข้ามแพลตฟอร์มหรือไม่ สำหรับผู้ใช้ OnePlus Tablet ยังได้รับการปรับปรุงด้าน Multitasking และประสบการณ์หน้าจอที่สามารถปรับแต่งได้ ในขณะที่ OnePlus กำลังเปิดรับสมัครผู้ที่สนใจเข้าร่วมโปรแกรม OxygenOS 16 Beta สำหรับการทดลองใช้งานก่อนใคร คำถามสุดท้าย คุณตื่นเต้นกับฟีเจอร์ AI หรือการเชื่อมต่อกับ Apple Watch ที่เพิ่มเข้ามานี้มากที่สุดหรือไม่ หรือคุณมีความกังวลเกี่ยวกับความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยของข้อมูลในยุคที่ AI มีบทบาทมากขึ้น ขอให้แสดงความคิดเห็นลงในการแสดงความคิดเห็นเพื่อพูดคุยกันเพิ่มเติม